สวัสดีครับทุกๆคนพบกับผมนะครับ ANAN Let's Go ทาง YouTube Channel นะครับ วันนี้นะครับรถของผมก็มีเสียงดังอยู่ หน้าห้องเครื่องนะครับ ก็จะเสียงดังก็แก๊กๆเวลาสตาร์ทรถแล้วก็ขี่ออกไปในรอบเดินเบานี้จะดังมาก ก็ปรากฏว่าเป็นชุดตึงสายพานอัตโนมัติเสียนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกันก็จะเปลี่ยนสายพานพร้อมด้วยนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับเนี่ยถ้าเราเห็นนะครับสายพานผมมันจะเริ่มขาดออก มาแล้วนะครับสายพานหมดสภาพ ก็จะเริ่มขาดออกมานิดนึง วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยน ชุดตึงสายพานด้วยมันเสียนะครับมันดังมานานแล้ว เราก็จะทำการ ดันนะครับ ตัวชุดตึงสายพานโดยใช้ประแจ แหวนเบอร์ 19เราจะต้องถอดล้อก่อนนะครับ ถอดล้อให้เรียบร้อย ใช้สแตนวาง ลอง รถไว้นะครับ จากนั้นเราก็จะมาแกะ คลิปไอตัวกัน บังโคลนนะครับที่อยู่ ตรงนี้ออกไป ถอดขั้วแบตก่อนนะครับ ถอดขั้วลบก่อนนะครับ จากนั้นก็ถอดขั้วบวก จากนั้นนะครับเราก็จะมาเริ่ม ถอดพวก สายไฟนะครับ ไอตัวไดชาร์จนะครับตัวนี้ก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์ 10ถอดน็อตออกมาก่อน ค่อยถอดนะครับ เราก็ไล่ถอดพวกปลั๊กสายไฟต่างๆ ตรง ไดชาร์จนะครับ อาการ ไอตัวชุดตึงสายพานเสียเนี่ยมันจะมีเสียงดังนะครับเสียงดังแบบ คลาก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 อยู่หน้า ตรงบริเวณเครื่องยนต์ แล้วก็ถ้าเป็นหนักๆเนี่ยรถจะวิ่งไม่ค่อยออกนะ ผมนี่อาการหนัก นะครับ จนชุดตึงสายพานนี่คือ เสียเลยครับ ตรงนี้เราก็ไล่แกะคลิปต่างๆออกนะครับบีบคลิปออกค่อยๆบีบ เพราะว่ามันก็เริ่มกรอบแล้วบางส่วนของผมก็เริ่มกรอบแล้วเหมือนกัน พอมันกรอบบางส่วนผมก็เริ่มใช้ cable tie รัดแทนคลิปนะครับ ไอ้ตรงในชาร์จนี้มันจะ มีน็อตยึดอยู่2ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดตัวในชาร์จออกก่อน บีบคลิปสายไฟออกให้หมดนะครับ ครับง้างออกนะฮะแล้วเราก็ดึงขึ้นมา เราใช้เบอร์19ดันเพื่อถอดสายพานเราจะมาดูว่าถอดได้ไหม เบอร์19สอดเข้าไปนะครับไอตัวตรงชุดตึงอัตโนมัติมันจะมี เป็นเดือยโผล่ออกมา เราสอดแล้วเราจะงัดดูนะฮะ ปรากฏว่าของผมนี่งัดไม่ได้นะครับมันเสียจนมันดันไม่ได้เลย แล้วเราจะทำยังไงเดี๋ยวเราไปดู ใช้ประแจต่อกันนะครับ ดันครับปรากฏว่าของผมนี่โอ้ดันไปค่อยๆดันนะครับดันยังไงก็ดันไม่ขึ้นนะฮะเพราะว่ามันเสียจนมันดันไม่ได้นะ ไม่ขยับเลยนะครับผมบอกเลย ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็ต้องใช้ คีมตัดสายพานออกเลยเพราะยังไงสายพานก็ขาดแล้วเปลี่ยน เราต้องเอาสายพานออกก่อนเพื่อที่เวลาเราถอดน็อตนะครับมันก็จะ สายพานมันจะไม่ดึง ตัวชุดไดชาร์จใช้คีมตัดเลยครับใช้คีมตัดสายไฟตัดออกเลยตอนแรกผมคิดว่ามันจะมีอะไรดีดเด้ง ก็เลยเอาตัว โฟมมาดักมากันไว้นิดหน่อยแต่ปรากฏว่ามันไม่เด้งเลยครับ มัน ชุดตึงสายพานมันเสียสนิทเลย ตัดเลยครับตัดค่อยๆตัดให้ขาด แต่การแบบดันไม่ออกมันผมก็ต้องตัดอะไรอย่างนี้นะฮะ ครับพอตัดขาดแล้ว ทีนี้เราก็จะเริ่มถอด ตัวไดชาร์จนะครับ อันนี้เราก็วาด ตัว รูปที่ว่าตัวสายพานของเรานะครับว่า เวลาเราถอดแล้วเราจะประกอบกลับยังไง ใช้ลูกบล็อกเบอร์12นะครับค่อยๆถอด ตัวตรงข้างๆนี้จะเป็นน็อตตัวยาว นะครับ จะแน่นนิดนึงเพราะว่าไม่เคยถอดมันก็จะแน่นหน่อยนะ ก็ค่อยๆถอดออกมาน็อตตัวบนนี้จะเป็นตัวยาวอีกตัวนึงจะเป็นตัวข้างล่าง จะเป็นตัวสั้นกว่า ค่อยๆหมุนออกมาตัวนี้จะเป็นตัวยาวนะครับ ก็ เอาน็อตไปวาง เก็บให้เป็นระเบียบไว้เรียบร้อย ตัวล่างนี้ต้อง ก็คือมันจะมียึดแค่2ตัวนะครับเราก็สอด ค่อยๆถอด ช่องมันแคบนิดนึงนะ ครับตัวล่างก็จะเป็นตัวสั้น จากนั้นเราก็จะมาดึงตัวชุดค่อยๆโยกนะฮะ ค่อยๆขยับดึงมันออกมา ครับตัวนี้ก็จะหลุดออกมาแล้ว จากนั้นนะครับเราจะมาคลายน็อต ไอตัวชุดตึงอัตโนมัติแล้วก็เราจะมาถอดตัว ปั๊มน้ำตัวโพเล่ปั๊มน้ำ เราต้องเอา ประแจ L นะครับมาสอดเพื่อ เพราะว่าตัวนี้ถ้ามันจะหมุนฟรีนะครับก็ต้องค่อยๆถอดนะครับเอามาล็อกไว้นิดนึงเพื่อไม่ให้มันหมุนตาม มันมีน็อตอยู่3ตัวนะครับใช้แหวนเบอร์8พอเราถอดน็อตออก3ตัวแล้วเราก็ค่อยโยกออก นะครับ มีน็อต3ตัวยึดอยู่ ตรงเล่ปั๊มน้ำนะครับ จากนั้นเราก็จะมาถอด ตรงนี้จะเป็น ลูกบล็อกเบอร์12นะฮะ ตัวนี้เป็นชุดตึงอัตโนมัตินะครับทางมันจะมีน็อต2ตัวตัวนี้จะเป็นตัวที่อยู่ทาง ใต้ ตัวไดชาร์จนะครับเราถอดออกก่อน จะเป็นน็อตตัวสั้นนะครับ ทีนี้เราจะมาถอดน็อตตัวล่างนะครับปัญหาคือมันไม่มีช่องนะครับถอดน็อตตัวนี้นะ เราจะต้องหย่อนเครื่องนะฮะลงมา เพื่อให้มันต่ำลงมาแล้วเราก็จะใช้ หัวหกเหลี่ยมนะครับเราต้องเอา ตัวยกรถนะครับไปลองตรงเครื่องยนต์ไว้นะครับเพื่อจะหย่อน เครื่องยนต์ลงมาเห็นน้ำมันเครื่องเขอะไหมฮะข้างๆนี้คือ น้ำมัน power กับน้ำมันเครื่องผมเริ่มจะซึมๆแล้วนะแล้วก็ คลิปหน้าก็จะมีจะถอดเปลี่ยนในตัว ประเก็นตรงโซนอยวาล์วมันเริ่มรั่วนะฮะ โซนวาล์ววีเทคเราถอดน็อตตัวยาวด้านบนนะครับไอตัว แขนตัวนี้แล้วก็ไล่ถอดออกให้หมดนะครับเพื่อที่เราจะหย่อนเครื่อง ลง พอเราหย่อนเครื่องลงแล้วเราก็จะถอดน็อตตัวนั้นได้ไล่ถอดออกนะครับตัว แขนที่มันยึดอยู่กับตัวยางรองแท่นเครื่อง ใช้ ลูกบล็อกเบอร์19กับเบอร์17ครับตรงบริเวณนี้ถอดแล้วก็ดึงออกมา ไล่ถอดออกให้หมดนะครับ ตรงนี้ จากนั้นเราก็จะได้ยก bracket ที่มันยึดติดกับ ยางรองแท่นเครื่องออกเนี่ยจากนั้นเราก็จะหย่อนเครื่องลงไปได้แล้วพอหย่อนแล้วนะครับ ใช้ประแจ L ที่ไขกับน็อตเบอร์10ไขออกนะครับ แต่แนะนำให้เป็นซื้อลูกบล็อกนะครับ ตัวนี้ออกมาแล้ว ซื้อลูกบล็อกมา ลูกบล็อกที่มันใช้กับน็อต M10 นะครับแล้วก็ประแจ torque นะครับของผมนี่เกิดปัญหา คือผมใส่ไปแล้ว แล้วเกิดปัญหานะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่ออันนี้ถอดออกมาแล้วนะครับ นี่เป็นชุดตึงอัตโนมัติ มันเสียแล้วนะฮะ ก็ได้เปลี่ยน ผมไปซื้อตัว ของเทียบมาเปลี่ยนนะครับซึ่งคุณภาพไม่ค่อยดีก็ประมาณ 2,000 กว่าบาท แนะนำนะครับผมใช้ได้ประมาณสัก 2-3 เดือนก็มีปัญหาอีกคือน็อตขาดเลย เพราะว่าผมไม่ได้ torque นะครับรอบ2นี้ผมต้องซื้อประแจมา torque ด้วยนะฮะประแจ torque ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาท นี่ครับอันนี้เป็นของเทียบนะแนะนำไม่ใช่ของจริงนะครับเพราะรอบ2นี่ผมซื้อ ของแท้มาใส่ของแท้จะประมาณเกือบ 4,000 ของเทียบเนี่ยคือ ประมาณ 2,000 กว่าบาท พอคุณภาพมันไม่ดีนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เวลาดันก็จะดันยากกว่าเวลาดันตอนใส่สายพานมันจะแน่นของจริงเนี่ยจะนิ่มกว่า เวลาตอนดันตอนใส่สายพานนะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้เราต้อง torque นะครับ ของผมในรอบแรกไม่ได้ torque นะครับไขไปนี่ใช้ได้3 เดือนน็อตขาดนะฮะ ตรงนี้สำคัญมากเพราะมันขยับตลอดเวลาซึ่งผมก็คิดว่าผมแค่ไขไปธรรมดา เวลาน็อตขาดให้ทำงี้ให้ไปซื้อตัวชุดถอดน็อตนะครับเป็นอย่างนี้ ถอดน็อตที่หัวขาดนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเนี่ยนะครับถอดแล้วดึงออกมาเจาะ ด้วยการ เจาะ สว่านก่อนแล้วก็ใช้ชุดนี้หมุนครับมันจะคลายน็อตครับ หมุนออกมาเรื่อยๆหมุนไอ้ตรงปลายน็อตที่มันขาดเห็นไหมครับเนี่ยติดออกมานี่รอบ2ที่ผมทำนะฮะ น็อตขาดเลย รอบ2ผมถึงต้องซื้อประแจ torque มาใช้ด้วย ซึ่งไอ้ตรงนั้นถ้า torque นะครับ ไอ้ตรงนั้นเนี่ยบริเวณ torque ตรงนั้นเนี่ยไอ้น็อตตัวยาวเนี่ยต้อง torque อยู่ที่40 ฟุตพาวนะครับ ไอ้ตรงด้านหลังนี่17 ฟุตพาวเนี่ยตัวนี้จะเป็น17 ฟุตพาว จากนั้นนะครับ เราก็เริ่ม ใส่น็อตเข้าที่เดิมนะครับ ให้เรียบร้อยตามจุดต่างๆ ที่เราได้ถอดนะครับไล่ใส่ให้หมดนะครับ จากนั้นก็จะเริ่มใส่ตัวผู้เล่เข้าไปคือใส่ให้ครบนะครับพอผู้เล่เราใส่เสร็จนะครับเราก็จะมาใส่ตัวไดชาร์จกลับที่เดิม ครับไขน็อตให้เรียบร้อย เอาค่าตึงมือนะฮะ ตัวน็อตไดชาร์จก็จะมีน็อตตัวสั้นกับตัวยาว พอใส่เรียบร้อยนะครับเราก็จะเริ่มมาใส่ สายพานนะครับ สายพานเราใส่เข้าไปให้เรียบร้อยนะตรงนี้ต้องใช้ คนช่วยสักอีกคนหนึ่งนะครับคอยจับสายพานให้มัน ให้เข้าร่องอยู่ด้านล่างนะฮะ เพราะถ้าทำคนเดียวมันจะลำบากนิดนึงนะฮะทั้งจะต้องดันด้วย พอเราใส่สายพานเสร็จนะครับเราก็งัดใส่สายพาน เราก็จะมาเริ่มใส่ พวกปลั๊กไดชาร์จต่างๆที่เราได้ถอดออกไปสายไฟต่างๆใส่ให้เรียบร้อย พอเรา ค่อยๆไขนะครับ ปลั๊กต่างๆก็เสียบให้ครบนะครับ ใส่กลับคืนให้ครบตามที่เราได้ถอดออกไป ก็อย่าลืมนะครับ ตรงนี้ต้องใช้ประแจทอร์กนะครับ ในตัวชุดตึงสายพานอัตโนมัติเพราะมันสำคัญนะครับ ไม่งั้นน็อตจะขาดนะครับ พอเราใส่ต่างๆเสร็จแล้วก็ใส่ขั้วแบต กลับที่เดิม เวลาใส่ก็ให้ใส่ขั้วบวกก่อนนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยขั้วลบ จากนั้นก็ลองสตาร์ทรถดูนะครับ โอเคใช้ได้นะฮะ แปลว่าติดตั้งชุดตึงสายพานอัตโนมัติเสร็จนะครับ ซึ่งมันจะมีเสียงดังครับ ถ้ามันเสียดังแบบคาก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 เวลาเรา พอเป็นหนักๆก็จะ รถจะไปไม่ได้เลย ขอบคุณที่รับชมวิดีโอมาจนสิ้นสุดวิดีโอนะครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ